สวัสดีค่ะ สาวตุ้มมานั่งเสมอยเกยสิว่าสู่ฟังมื้อนี้ ว่าสิขึ้นเขาก็บ่ได้ไป อันว่าสิเฮ็ดป่นก็บ่ทันเฮ็ดกินข้าวอิ่มแล้ว โอ้ย ขี้คร้าน ติงคิง เมื่อยล้าอ่อนเพลีย ก็เลยมานั่งเว้าอยู่นี่เฮ็ดคลิปกันนะว่าซั้น เฮ็ดคลิปมื้อนี้เนาะก็สิเว้าเรื่องไปทำงานให้ฟัง สาวตุ้มก็ จากพนักงาน อ่า สนามบินเนาะ โรคโควิดมันระบาด เขาก็ปลดออก ว่างงานอยู่ อ่า กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลา ว่างงานอยู่เก้าเดือนเนาะ เป็นโรคประสาทเลยแหม ว่างงานอยู่เก้าเดือนบ่ได้เฮ็ดงาน แล่นเข้ากรมแรงงานนั่นนี่โน่นเนาะ โรคเครียดมันก็รุมเร้า มันก็เป็นโรค สุดท้ายแล้วก็พบว่าตัวเองเป็นโรคเครียดเนาะ อุ๊ย ทุกข์ยากซ้ำ อ่านอวยก็มาเฮ็ด อั่น YouTube เป็นหยังคือมาเฮ็ด YouTube เพราะว่านั่งอยู่ซื่อมันเบื่อจักสิเฮ็ดหยัง ออกไปข้างนอก ออกไปเลาะ ออกไปสิใดก็เสียเงินเนาะ บ่ว่าสิเป็นมีค่าใช้จ่าย ก็เลยว่า โอ้ย บ่ได้ออกไป ค่ารถเมล์รถไฟอิหยัง ค่ากินค่าอยากมันสิห่อข้าวห่อน้ำไปนำ มันก็คือเก่ามันนั่นล่ะ สาวตุ้มไปไสส่วนหลายก็สิหายน้ำใส่ขวด ซื้อน้ำใส่ขวด แล้วก็ เอ่อ ห่อของกินไปนำเนาะ แต่ว่ามันก็ มันก็ต้องใช้เงินคือเก่านั่นล่ะ อะ ค่าผ่านประตู ค่านี้ ค่านั้น ค่ารถไฟ รถเมล์ แม่นเราสิมีบัตรครึ่งราคา มันก็ต้องเสีย สุดท้ายแล้วก็มาเฮ็ด YouTube บ่ได้รู้จักอิหยังดอก บ่รู้จักขี้ตดหมาหยัง <laughs> มาเริ่มจากศูนย์ มาเฮ็ด มาเรียนรู้การเฮ็ดคลิป มาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ อันนี้อันนั้น เฮ็ดไปเบิ่งหมู่เขาไป ก็ม่วนไปมื้อมื้อหนึ่ง แต่ว่าทางในลึกๆเนาะ มันก็ตกตะกอนเนาะ มันก็มีแนวเครียดอยู่หั้นล่ะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องงาน เรื่องชีวิตประจำวัน เรื่องลูก เรื่องเต้า เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนาะ น้ำหนักก็ลดลง ลดลง น้ำหนักลด ลดลง ลดลง หมายความว่าลดลงโดยที่บ่รู้ตัวเนาะ แล่นเฮ็ดเวียกตำหน้าตำหลัง ส่วนหลายตามความจริงนั่นเวียกนั่นบ่เฮ็ดก็ได้ดอก เพราะว่าเราไปสมัครกรมแรงงานแล้ว เนื่องจากว่าเราทำงานมาเกินสองปีแล้วเราก็มีสิทธิ์ ก็บ่ต้องก็ได้นะ นั่งอยู่ซื่อเพียงแต่ว่าสมัครงานให้เขาเห็นว่า เออ เรามาสมัครงานแต่ว่าบ่ได้ไปทำงานก็บ่เป็นหยัง เงินเดือนเราก็สิได้ส่ำตอนที่เราทำงานอยู่ แต่ว่าสาวตุ้มบ่แม่น คนแนวนั้นนะ มักเฮ็ดมักไป ก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดมาได้แล้วนี่ กรมแรงงานก็บ่จ่ายเดะ คันสมมุติว่าเราเฮ็ดได้ห้าร้อย เงินเดือนเราสามพัน เขาก็สิจ่ายเราสองร้อยห้าสิบ ก็หาแนวหักเราอันนั้นอันนี้อันนู้นเนาะ ก็มีแนวหักอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าสาวตุ้มก็มักเฮ็ด ก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ด เฮ็ดงานแล้วแล้วก็ ก็เครียดนี่ล่ะ น้ำหนักก็ลดลงลดลง เครียดแล้วแล้วก็เลย อืม ไปหาหมอ เรื่องเครียดนี่โรคเครียดนี่ตอนที่แรกนี่ตอนตอนที่แรกสาวตุ้มบ่รู้ดอกว่าเจ้าของเป็น แต่ว่ามีความ sensitive sensitive คืออ่อนไหวมีเรื่องนิดเรื่องน้อยเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ มีแต่ไห้นะ นิดๆหน่อยๆสำหรับคนอื่นเขาว่านิดๆหน่อยๆแต่ว่าของสาวตุ้มนี่ <laughs> ถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารคัก ก็ไห้น้ำตาไหลอยู่ผู้เดียวก็น้ำตาไหลแนมเบิ่งตะเว็นเบิ่งอีเกิ้งก็น้ำตาไหลเนาะ สุดท้ายแล้วหมอก็บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้านะก็ต้องกินยาตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่แต่ว่าก็ดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าได้งานทำได้งานเฮ็ดตอนนี้สาวตุ้มทำงาน เว้าเรื่องทำงานเนาะสาวตุ้ม ถูกเอิ้นสามเทื่อไปเฮ็ดงานโรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมห้าดาวเนาะเจ้าของเป็นคนอิตาลีเจ้าของเพิ่นน่ะ อ่าอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในจังหวัดอยู่ในอำเภอที่เราอยู่โน่นนี่ล่ะไปทำงานสิเว้าเรื่องไปทำงานให้ฟัง ไปทำงานไปเฮ็ดงานมื้อมื้อแรกก็เห็นเพิ่นอยู่เห็นเพิ่นย่างแต่มีแต่หัวหน้าแม่บ้านว่านี่เจ้าของโรงแรมก็จื่อบ่ได้ดอกว่าซุมื้อนี้ไปไสก็ปิดหน้ากากคันคนที่เราไปเห็นหน้าใหม่นี่เราก็สิจื่อบ่ได้ดอกว่าเป็นผู้ใดแม่นบ่ล่ะเราก็สิจื่อบ่ได้ รูปร่างน้อยน้อยย่างแซงแซะแซงแซะนี่ล่ะย่างแซงแซะแซงแซะเซและและนี่ล่ะ <laughs> แต่ว่าจื่อหน้าบ่ได้ จื่อได้แต่ลูกชายเลาลูกชายเลาสูงใหญ่แล้วสินั่งอยู่ reception นะส่วน ลูกส่วนผู้ชายส่วนอ่าเจ้าของเพิ่นนี่ส่วนหลายเพิ่นสิย่างตรวจบ่หั้นบ่นี้บ่นี้บ่นั่นไปย่างเบิ่งบ่หั้นบ่นี้อันใดบ่ สิแนะนำลูกน้องอันนั้นอันนี้บ่ว่าสิเป็นร้านอาหารบ่ว่าสิเป็น reception หรือว่าเอ่อเลาสิเป็นคน อิหยังตู้เตียงบ่หั้นบ่นี้เพเลาสิไปตอกไปตีไปอันนั้นอันนี้นะอันบ่อนใดมีหยักใยแมงมุมอันใดเธอสิตรวจสอบของเธอเธอสิย่างอยู่เบิดมื้อก็เห็นอยู่เทื่อแรก ก็จื่อบ่ได้ ผ่านเวลามาอีกสองเดือนเขาเอิ้นไปฝึกอีกสาวตุ้มก็บ่รู้ว่าตอนแรกเพิ่นก็ว่าบ่เอาตอนที่สองเอิ้นไปอีกก็ไปเดะเพราะว่าอยากได้งานเขาเนาะเพราะว่ามันอยู่บ่ไกลใช้เวลาเดินทางแค่สิบห้านาทีจากบ้านไปเนาะ สาวตุ้มก็ไป ไปมื้อนั้นก็คือจั่งผ่านไปได้ด้วยดีแต่ว่าระหว่างทำงานรู้จักอยู่ว่าเจ้าของบ่ยิ้มบ่หัวแต่ว่าระหว่างทำงานนั่นก็ใส่หน้ากากใส่แมสเนาะหัวหน้าแม่บ้านก็ซอมลักษณะจั่งสังเกตสาวตุ้มอยู่ ซอมเบิ่งว่าเอ๊ะนางอันนี้จั่งซี้จั่งซั้นน่ะนะมันคือว่าเขาเป็นหัวหน้าเขาก็ต้องซอมเบิ่งบุคลิก คนที่จะร่วมงานกับเขานำว่าบุคลิกคล่องแคล่วว่องไวยิ้มหัวคุยกับ เพื่อนร่วมงานบ่หรือว่าเครียดแบบใดจั่งซี้นะคันแม่นเป็นสาวตุ้มเป็นหัวหน้าก็ต้องซอมลักษณะแบบนั้นเนาะก็เลยเขาก็เลยซอมเรารู้อยู่ว่าเขาซอมแต่ว่าสาวตุ้มมีบ่ยิ้มดอก ก็กินยาระงับประสาทอยู่เนาะกินยาคลายเครียดนี่ล่ะ มันก็สิเป็นสีบอกตรงๆว่าเป็นสีเบลอๆอยู่ รู้อยู่ว่าเจ้าของบ่ยิ้มบ่หัวบ่แม่นบุคลิกตามความจริงสาวตุ้มน่ะถ้ารู้จักคนเทื่อแรกนี่ส่วนหลาย สิบ่ยิ้มสิเป็นหน้านิ่งๆคนก็สิเข้าใจว่าสาวตุ้ม หน้าบูดเครียดให้ผู้ใดคือบ่ยิ้มบ่หัวจั่งซี้นะแต่ว่าคันรู้จักแล้ว สิเล่นสิหัวสิแหย่สิหยอกสิจับดากจับก้น <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงก็ลามปามไปฮอดจับนมเขาพู้น <laughs> คันเป็นผู้ชายก็จับดาก จับบ่าหรือว่า แต่ว่าบ่ทันถึงขั้นไปจับหำเขาดอก <laughs> คิดซื่อๆคิดซื่อๆ <laughs> เล้าโลมด้วยสายตา กะนั่นล่ะก็สิเว้าหยอกเว้าหัวเว้าแหย่คือจั่งบุคลิกพี่สาวตุ้มอยู่ในช่อง เวลาไปคอมเมนต์หมู่เวลาหมู่ขึ้นไลฟ์อิหยังจั่งซี้นะแต่คันเจ้าของขึ้นไลฟ์เองแล้วนี่สิบ่ค่อยแหย่ดอกเพราะว่ามันสิต้องควบคุมเวทีการผลิตรายการเนอะแล้วมันสิต้องคุยต้องเว้าต้องหยังแต่คันเจ้าของเป็นคนไปไปเบิ่งหมู่ในในไลฟ์นี่นะคะพี่สาวตุ้มนี่สิบ่ว่าสิเป็นผญาเป็นกลอนเป็นความเว้าแหย่นั่นนี่นู่นนี่คือบุคลิกที่แท้จริงของเจ้าของก็ไปทำงานเทื่อแรกเนาะ ก็บ่ยิ้มบ่หัวก็เป็นสิเครียดๆบอกตรงๆอยู่ว่าเจ้าของเป็นสิเครียดๆเครียดในตัวเครียดบ่ปากแล้วก็เครียด อ่าจั่งซี้ล่ะ บัดทีนี้มื้อนั้นมันเป็นมื้อที่ว่าอ่าสิเซ็นสัญญาย้ายบ้านบ้านที่เจ้าของอยู่นี่คนอื่นสิมาเอาต่อเขาก็ต้องเซ็นสัญญา อันบ้านหลังใหม่เจ้าของเซ็นสัญญาไปแล้ว อันเป็นบริษัทเดียวกันนี่ล่ะ บาดที่มันเครียดเพราะว่าคันคันคันบ่มีผู้มาเอาบ้านหลังเก่าเรานั่นมามาเซ้งต่อน่ะเราต้องเสียค่าบ้านสองหลังมันแพง อันที่ย้ายออกมาจากบ้านหลังเก่ามาอยู่หลังซุมื้อนี้นั่งอยู่ซุมื้อนี้มันถูกกว่ากันเป็นพัน บัดนี้ก็เลย เขาบ่เซ็นสัญญาเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของอ่าเอเจนซีบ้านเจ้าของบริษัทบ้านว่าเซ็นช้าไปบัดอีตานั่นเลาไปได้บ้านใกล้ๆแถวที่ทำงานเลาเลาเลยบ่เอาบ้านสาวตุ้มเก่าเนาะเครียดก็เลยนะก็เลย ซกมกจั่งซี้นะเจ้าของเจ้าของโรงแรมเพิ่นก็เลยเห็นว่าโอ๊ยบุคลิกแบบนี้ทำงานบ่ได้ดอกบ่เอาเพิ่นว่า บัดนี้ก็เลิกเลิกจากเลิกจากเอ่อฝึกงานแล้วแล้วเบิดมื้อเนาะ หัวหน้าแม่บ้านก็ว่าเออกลับบ้านไปนี่ล่ะกลับบ้านมา อันสิติดต่อมาดอกว่าซั้น ก็บ่ติดต่อมาจักเทื่อสาวตุ้มก็ท่าแล้วท่าอีกท่าอีกท่าแล้วก็มีความเครียดเนาะแฮ่งเครียดเพิ่มขึ้นเครียดหลายขึ้นข้าวก็บ่ค่อยกินบ่ค่อยอยากกลางคืนก็บ่นอนกลางวันก็ คือว่าบ่นอนบ่อยู่กลางคืนก็กึกๆกักๆจักเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะส่วนกลางวันนี่ก็บ่นอนบ่นอนบ่กินข้าวบ่บ่หิวเลยเบิดมื้อเบิดวันบ่หิวน้ำหนักก็ลดลงลดลงไปหาหมอยามใดหมอก็ว่าบ่ดีขึ้นแล้วก็เว้าหยังให้หมอฟังก็เทิงไห้เทิงเว้าเทิงหยังจั่งซี้นะอยู่ซื่อซื่ออยู่ผู้เดียวก็ไห้จั่งซี้นะ เวลาผ่านไปเดือนกว่ากว่า กลางวันจั่งซี้ล่ะสาวตุ้มกำลังไลฟ์อยู่เดะ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นก็เลยสิงตาน้อยเบิ่ง ก็เลยเห็นว่าเป็นโรงแรม Ambassador นี่ล่ะโทรมาหยังอีกนะสาวตุ้มก็เลยขออนุญาตหมู่อยู่ในช่องนี่ล่ะรับโทรศัพท์ รับรับรับเพิ่นว่ามื้ออื่นมาได้อยู่บ่ว่าซั้นแต่ว่าช่วงนั้นพี่สาวตุ้มยังอยู่ในระหว่าง อ่า มีใบรับรองแพทย์ให้หยุดงานเนาะ มื้ออื่นมาได้อยู่บ่ว่าซั้นสาวตุ้มก็รับปากเขาเพราะว่าย้านเจ้าของเอ่อเสียโอกาสจั่งซี้นะป่วยก็ช่างหัวมันอยากได้งานทำนะเพราะว่าสาวตุ้มบ่มักการที่สิไปเอ่อกรมแรงงานไปไปไปขอแสแตมป์เอาเงินเขาใช้ทั้งทั้งที่เราก็มีสิทธิ์นะขี้คร้านรำไร เหงื่อดากบ่ออกมันบ่ได้ดอกเงินอิหยังซี้นะก็เลยเลยคิดว่าสิทำงานเองก็เลยก็เลยไป ตื่นมื้อเช้ามายามมื้อเช้าเขาว่ามาแปดโมงได้บ่ว่าซั้นแซงแซะแซงแซะไปคือเก่า <laughs> ใส่ชุดสีดำมานะว่าซั้นเขาว่าชุดสีดำ no no problem ฉันไม่มีปัญหาชุดสีดำฉันมีอยู่แล้วเนาะก็ไป ทำงานก็ไปเฮ็ดโอ้ยก็ จัดเต็มให้อยู่เพราะว่าถามเขาอยู่เดะว่าจะเอิ้นข้อยมานี่เอิ้นมาอิหยัง เอิ้นมาหลอกข้อยใช้บ่เพราะว่าห่าเทื่อก่อนนั่นเจ้าใช้ข้อยอยู่สามมื้อเจ้าบ่จ่ายเงินข้อยเพราะว่ามันก็เป็นตามกฎหมายเขาเขาบ่จ่ายก็บ่เป็นหยังนะแต่ว่าเที่ยวนี่เอิ้นข้อยมาเฮ็ดหยังคันเอิ้นข้อยมาใช้เพราะว่าเจ้าขาดคน แล้วก็บ่จ่ายเงินข้อยจั่งซี้ก็บ่ไหวเด้อจั่งซี้นะลูกสาวข้อยแฮ่งว่าเจ้าถามเขาอยู่บ่ล่ะแม่เขาสิเอาเจ้าอยู่บ่เขาบ่เอาคันเขาบ่เอาเจ้าไปทำงานให้เขามื้อสองมื้อนี่เขาจ่ายเจ้าอยู่บ่ล่ะจั่งซี้จั่งซั้นนะ ก็เครียดก็โอ๊ยกดดันคักลูกก็ดายจั่งซี้นะลูกชายก็ว่าฮ้ายปล่อยเลามันหยังเย็นเลาสิไปไปเว้าให้หยังซั้นซี้นะก็ไปทำงาน มื้อแรกผ่านไปก็นึกว่าแม่นเพิ่นว่ามื้ออื่นก็มาอีกเด้อแปดโมงเช้าว่าซั้น ฮอดห้าโมงแลง มื้อสามก็ว่ามาอีกฮ้วยสงสัย เอาไปเอามาก็เลยว่าวันที่เก้ามื้อนั้นมันวันที่ หกเนาะหกเจ็ดแปดทำงานสามมื้อ วันที่เก้าก็สิไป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  อ่ามีนัดกับกรมแรงงานเนาะเขาก็สิเอิ้นไปสอบไปถามนี่ล่ะอันนั้นอันนี้เป็นจั่งใดมีปัญหาหยังหรือว่าสิส่งไปเรียนอ่าต่ออ่าเพิ่มเติมอิหยังบ่อิหยังซี้นะเจ้าอยากเรียนคอมพิวเตอร์เจ้าอยากเรียนอิหยังเขาก็สิส่งไปซี้นะ บัดนี้ ก็เลยบอกเขาว่ามื้ออื่นข้อยต้องไปอั่นข้อยมีนัดกับกรมแรงงานข้อยสิไปกรมแรงงานว่าซั้น อั่นสิเอาจั่งใดกับข้อยอิหยังซั้นซั้นซี้นะสุดท้ายแล้ว ก็สิถามเขาแบบนั้นอยากถามเขาว่าสิเซ็นสัญญาให้บ่สิหยังจั่งซี้นะ สุดท้ายแล้วภายในอาทิตย์นั้นสาวตุ้มก็ได้เซ็นสัญญาเนาะเซ็นสัญญาแต่ว่าเป็นสัญญาชั่วคราวคล้ายๆกับว่าเป็นสัญญาฝึกงานสามเดือนเนาะการการฝึกงานมันก็จะไปสิ้นสุดวันที่ อ่ายี่สิบสาม กุมภาเนาะ คันพี่สาวตุ้มสิได้ทำงานอยู่นี่หรือบ่ได้ทำงานอยู่นี่ก็ ก็จั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเขาสิเอาเราหรือบ่เนาะ อันคลิปนี่ นั่นล่ะก็ยังทำงานอยู่ เสร็จสรรพจากหั้นยังทำงานอยู่นี่พี่สาวตุ้มก็ ช่วง ปิดปีใหม่เนาะเขาก็ปิดวันที่ยี่สิบสามธันวาฮอดวันที่สองเอ่อมกราวันที่สามก็เปิดแต่ว่าระหว่างที่เขาปิดอยู่นั่นพี่สาวตุ้มติดโควิด บ่ได้ไปทำงาน รักษาตัวกักตัวอยู่สิบมื้อจนฮอดวันที่ สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดนั่นเขาโทรมาถามเนาะ reception โทรมาถามแผนกฝ่ายบุคคลโทรมาถามว่าอั่นเจ้าสิมาทำงานได้มื้อใดว่าซั้นก็เลยบอกเขาว่าข้อยกักตัวฮอดวันที่เอ่อ สิบฮอดเที่ยงคืนวันที่สิบเอ็ดข้อยจั่งสิว่าข้อยจั่งสิสิ้นสุดการกักตัวว่าซั้นเพิ่นว่า คันซั้นเจ้ามาทำงานเด้อเพราะว่า สองคนเพื่อนร่วมงานเจ้าน่ะติดโควิดทั้งคู่ว่าซั้นเจ้าทำงานผู้เดียวได้บ่ว่าซั้นโอ๊ยบ่ได้มันก็ต้องได้แหล้วเนาะ ชั่วโมงนั้นพี่สาวตุ้มก็เลยว่าดีละถือโอกาสช่วงนี้ช่วงอาศัยช่วงชุลมุนโชว์ฝีมือในการทำงานได้บ่ได้ก็ต้องได้จั่งซี้นะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันอะไรก็ช่าง ทำให้ดีที่สุดเราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุดแล้วแล้วก็คิดว่าเราต้องทำได้ ก็ต้องทำต้องแสดงให้เต็มฝีมือความสามารถอะนะคะเพราะว่าการทำห้องเนี่ยการจีบผ้าจีบอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นงานมันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนเนาะพี่สาวตุ้มเรียนจบพละมานะพี่สาวตุ้มไม่ได้เรียนจบคหกรรมศาสตร์นะเย็บปักถักร้อยนี่ลืมไปเลยเนาะแต่ว่าพี่สาวตุ้มก็ถักโครเชต์เป็นอยู่นะถักผ้าอะไรเป็นถักผ้าปูโต๊ะปูเตียงหรือไม่ก็ถักกล่องกระดาษทิชชู่ถักตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยได้มีความมีความอดทนที่ที่จะทำอยู่ก็ชอบทำอยู่แต่ว่าไอ้พับ หงส์พับดราก้อนเขาเรียกอะไรพับหงส์พับ อ่ามังกรเดี๋ยวอุ้ยมันมาสิได้จังสินะจีบมุมเตียงมันมาสิได้อยู่บ่จังสินะแต่ก็มีความพยายามก็ฝึกอยู่ประมาณหนึ่งนะตอนนี้ก็ยังจีบอยู่แต่ว่ายังไม่สวยแต่จีบผู้ชายนี่จีบเก่ง <laughs> นะคะก็ ก็ทำงานคนเดียววันอังคารที่ผ่านมาเนาะวันนี้วันอาทิตย์นะคะอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ห้าวันทำงานคนเดียวนะคะเหนื่อยมากเหนื่อยมาก ขอบอกว่าเหนื่อยมากก่อนหน้านั้นที่พี่สาวทำงานมาตั้งแต่วันที่ไปปลายเดือน อ่าพฤศจิกานะคะ ก็แม้จะทำงานคนเดียวหรือว่าจะอยู่มุมนั้นคนเดียวหรือว่าจะ อ่าอยู่กับเพื่อนร่วมงานเนาะ เจ้าของบริษัทนี่ก็จะเดินวนอยู่เดินแล้วก็ เป็นลักษณะว่าซ่อมอยู่สาวตุ่มซ่อมอยู่ว่าเอ๊ะพอตู่นี่เราแซงแสะแซงแสะมาหยังสินะ บัดได้แล้วนั่น เราแซงแสะแซงแสะมา มาจอบเบิ่งดาก <laughs> สงสัยอยู่ว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่านะอายุแล้วเจ็ดสิบห้าปีแต่ว่าเราเบิ่งบ่ทันเจ็ดสิบห้าเด้หุ่นเหินยังโอเคอยู่นะแต่ว่าก็มีลักษณะรูปร่างเป็นป๋าอยู่แต่ว่าเป็นป๋าที่มีบุคลิก character เป็นคน active นะคะเป็นคนที่ เดินยางแซงแซะแซงแซะคือสาวตุ่มวานนั่นแหละแต่ว่าเธอเธอบ่แซงแซะเธอบ่ทรงมกนะเธอเวลาใส่สูทเธอก็ดู smart man อยู่แต่ว่าเวลาเธอใส่กางเกงยีนใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดาเธอก็โอเคอยู่นะเพราะว่าพุงก็บ่ได้พลุยแล้วก็หัวก็บ่ได้ล้านนั่นนะแต่ว่าบุคลิกของคนอิตาลีก็คือบุคลิกของคนอิตาลีแหละเราก็ต้องยกเว้นตรงนั้นไว้นะว่าเขาเป็นบุคลิกของเขาอย่างนั้นนะก็ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ เธอก็ย่างแซงแซะแซงแซะมากถ้าเห็นจึงซึ่งหน้าเธอสิตกสะเพอนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเธอมาทางหลังนี่เธอสิยืนซ่อมทางดากเฮายืนซ่อมทางหลังนะสาวตุ่มหูอยู่ดอกว่าเราเบิ่งดากเฮาผู้ใดผู้ชายทุกคนแหละเบิ่งดากผู้หญิงเนาะ อันเฮาก้มเฮ็ดงานนั่นนี่นู่นจังซี่นะสาวตุ่มก็หางตาแนมไปนี่สิเห็นหรือบ่ซั่นทางพุ่นมันมีกระจกมีแว่นก็สิแนมไปทางหลังก็สิเห็นอยู่จังซี่นะ ก็ซ้อมมาเรื่อยๆนั่นล่ะวันอาทิตย์บางหันสาวตุ้มทำงานผู้เดียว เธอก็สิเข้ามา ไฟมันสิมาเพอีหยังอยู่แต่ห้องนั้นสาวตุ้มเข้าไปในห้องนั้นแล้วนี่สิเห็นประตูห้องห้องโรงแรมน่ะนะเปิดอยู่ แล้วก็เห็นหลอดไฟนั่นหมุนว่างไว้หัวเตียง แล้วก็โคมไฟ เสร็จแล้วไฟมันสิมาเพอีหยังแต่ห้องนั้นสินะคิดดอกว่าคิดคิดหาเหตุผล เธอก็สาวตุ้มอยู่ในห้องน้ำเนาะกำลังเฮ็ดห้องน้ำอยู่ เธอก็ไปเฮ็ดหมุนไฟหมุนนั่นหมุนนี่นั่นล่ะเฮ็ดกอกๆแก๊กๆของเธอ เธอก็ว่าอ้าวเสร็จแล้วว่าซั่นเธอว่า <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วตัวเนาะเพิ่นว่ามาเบิ่งกันนะว่าซั่นมันคิดในใจเอ้าเจ้าสิมาเอิ้นข้อยไปเบิ่งอิหยังประตูนี่จังซี้นะพ่อใหญ่อันนี้แม่งสินะคิดในใจก็เลยย่างเข้าไปเบิ่ง อันก็บ่ก็เลยถามว่าเบิ่งอิหยังจังซี้นะ เพิ่นก็เลยว่าเจ้าทาน้ำหอมอิหยัง ว่าซั่น สาวตุ้มก็เลยว่าเอ้ามันเป็นอ่ากฎของโรงแรมเด้อล่ะว่าบ่ให้ใส่น้ำหอมเจ้าสิมาถามข้อยอิหยังว่าข้อยทาน้ำหอมอิหยังข้อยบ่ได้ทาน้ำหอมหยังสาวตุ้มว่าจั่งซี้ เธอก็เลยว่าจักแล้วข้อยได้กลิ่นน้ำหอมว่าซั่นบ่มีข้อยทาแต่ครีมทาผิวซื่อๆว่าซั่นข้อยอาบน้ำแล้วก็ครีมทาผิวซื่อๆข้อยบ่ได้ทาน้ำหอมว่าซั่นอ๋อ กลิ่นคิงเจ้ามัน ยังนอคันสิแปลให้ฟัง กลิ่นร่างกายของเธอนี่มันรบเร้านะเพิ่นว่า สาวตุ้มว่าเอ้าพ่อตู้นี่คือในใจนะกับบ่ปากก็เลยย่างหนีไปเฮ็ดเวียกเจ้าของคือเก่า บัดนี้มันมีห้องระหว่างที่ทำงานอยู่นั่นสาวตุ้มก็คิดอยู่เนาะว่าโอ้ยอย่าให้มีห้องสูทเด้อนะห้องสูทใหญ่ๆห้องที่เขามีห้องรับแขกมีห้องนอนห้องหนึ่งแล้วก็มี ห้อง อีกห้องหนึ่งอิหยังจั่งซี้นะแล้วก็มีระเบียง terrace อิหยังจั่งซี้นะแล้วก็มีเตียงเสริมมีโซฟามีอิหยังต่างๆมีมีหม้องมีหม้องคล้ายๆกับห้องชุดจั่งซี้นะคันแม่นนั่น ก็เลยว่าโอ๊ยอย่ามีเด้อมันยากนะมันเมื่อยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดห้องนั้นเฮ็ดละเอียด สุดท้ายมี มันก็มีเตียงเสริมมีเตียงเด็กน้อยเนาะมันก็ต้องเอาขึ้นมาแม่นบ่ล่ะสาวตุ้มก็ปูเตียงเด็กน้อยบ่เป็นบาดเพราะว่ามันเป็นเตียงแบบว่าลักษณะสำเร็จรูปจั่งซี้นะแต่ว่าปูแบบใดเฮ็ดบ่บ่ทันเป็นเฮ็ดเคยเฮ็ดอยู่เทื่อหนึ่งกับหัวหน้าแม่บ้านแต่ว่าจำบ่ได้จื่อบ่ได้หั้นนะ ก็เลยโทรลงไปว่าพ่อตู้ว่าซั่นโน่โทรลงไปหาลูกชายเลา อันข้อยเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่น ลูกชายเพิ่นรับว่าโอ๊ยข้อยขึ้นไปบ่ได้ดอกข้อยถิ้ม reception บ่ได้เดี๋ยวอั่นให้ เดี๋ยวข้อยสิส่งคนไปดอกว่าซั่นสาวตุ้มก็ท่าอยู่ประมาณสิบนาทีนี่ล่ะเฮ็ดของเจ้าของไป เฮ็ดเวียกของเจ้าของไปมีความรู้สึกว่าคนมาทางหลังมายืนซังซะอยู่ <laughs> มายืนซังซะ ยืนจึ้งพึ่งก็ได้อะยืนจึ้งพึ่งยืนซังซะอยู่ ก็บ่แนมหลบไปดอกรู้อยู่ด้วยหางตาด้วยประสาทสัมผัสของเจ้าของนี่ล่ะแนมเบิ่ง <laughs> เธอก็บ่ปาก เธอเห็นบ่ปากเลยเธอก็เลย อิหยังเฮ็ดหยังบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของโรงแรม นี่ข้อยปูเตียงอั่นอันสาวตุ้มปูเตียงอั่นเด็กน้อยบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นก็มา สาวตุ้มก็จับอยู่จั่งซี้เนาะ จั่งใดจั่งมาจับ <laughs> ตกใจใช่ไหมคะ จะได้จังมาจับอยู่นี่จังสิ พี่สาวตุ้มก็เลยแนมแนมเบิ่งหน้าแล้วเราบ่ได้ตัวสูงตัวใหญ่ดอก แนมเบิ่งหน้าจังซี่โอ้โอ้ขอโทษเพิ่นว่า อันมองจับมือบ่อยากสิมาจับอีหยังมือเฮาจังซี่นะ สาวตุ้มก็เลยว่าหืมซั่นฉันก็ว่าขอโทษ เฮ็ดจังซี่เด้อเฮ็ดจังซี่เด้อซั่นเพิ่นว่า อันอันนั้นเฮ็ดจังซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ซี้ไปสาวตุ้มก็ก้มไปเพิ่นก็ถอยมา ให้สายตาเพิ่นอยู่ในระดับบั้นท้ายเฮาจังซี้นะคิดอยู่ว่าพ่อใหญ่นี่ต้องเบิ่งดากข้อยแน่ๆ <laughs> ก็เลยก้มโก้งโค้งไปหน่อยนึงไม่ไม่ลักษณะมันก็โก้งโค้งอยู่แล้วเพราะเราต้องเอื้อมไปแม่นบ่ล่ะก็บ่ได้ ก็บ่ได้ก็ก็เฮ็ดแกล้งนิดหน่อยโก้งโค้งสิสูงๆแน่ <laughs> จังซี้เนาะ อันจังซี้เด้อเพิ่นว่าจังซี้ล่ะเฮ็ดจังซี้ล่ะบาดก็เอาอันนี้ลงจังซี้จังซี้จังซี้ว่าซั่นเพิ่นว่าก็โอเคโอเค เสร็จแล้วสาวตุ้มก็จับขอบเตียงเด็กน้อยเนาะขอบเตียงเด็กน้อย สี่ห้า เดือนจับขอบเตียงเพิ่นเอามือเพิ่น มือเพิ่นมาวางใกล้ๆมือเฮานะแต่ว่าก็บ่ได้จับคือว่ามือสาวตุ้มอยู่จั่งซี้เธอสิเอามาใกล้ๆแต่อังน้อยๆจังซี้นะ ก็เลยแนมหน้าเลา <laughs> แล้วเมื่อวานนี่เว้านี่เว้านี่คือเมื่อวานนี่เด้มื้อนี้วันอาทิตย์ที่สิบหกเนาะก็คือเมื่อวานวันที่สิบห้าวันเสาร์ที่สิบห้าแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ย่างวนคืองัวสิเข้าสวนนี่ล่ะ จนว่าหมู่เพื่อนร่วมงานนั่นว่า ตุ้มมึงผิดสังเกตอยู่บ่ว่าซั่นพอตู้นี่แล้วย่างวนมึง <laughs> วนโลดอยากวนว่าซั่นเนาะ <laughs> ว่าสิงึดว่าซั่นสาวตุ้มว่าเนาะบ่เคยงึดว่าซั่น <laughs> โอ้ยบ่งึดจักเม็ดนะ บัดนี้เมื่อวานก็ย่างแซงแซะแซงแซะอยู่ในห้องอันอยู่ในห้องอ่าทดอ่าเขาเอิ้นว่าหยังอยู่ในห้องพักผ่อนพนักงานเนาะก็เข้าไปจักเราเข้าไปหยัง ทำท่าไปจับนั่นจับนี่ก๊อกๆแก๊กๆคิดในใจว่ากูเมียนซะบ่ <laughs> คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน <laughs> เพราะว่ามันมีอีกหลายๆหลายๆอยู่นะมาลุ้นกันว่าวันที่ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะพี่สาวตุ้มจะได้ บรรจุไหมนะคะซึ่งมันจะมีอยู่ห้าคนนะคะที่มาฝึกงานด้วยกันพี่สาวตุ้มเป็นคนที่ห้านะแล้วก็เป็นคนที่แก่กว่าใครเด็กๆพวกนั้นก็แค่สูงสุดสามสิบห้าปีนะคะอ่าแล้วก็จะมียี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบห้า สามสิบกว่าๆจำไม่ได้จะเป็นโปรตุเกสสองคนบราซิลสองคนแล้วก็สาวไทยคือพี่สาวตุ้มเนี่ยแหละนะคะ ก็ มารอลุ้นกันว่าวันที่ยี่สิบสามประกาศผลว่าพี่สาวตุ้มจะติดหนึ่งในห้าไหมเพราะว่าเขาเอาหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเอาคนเดียวเท่านั้น มีนางประกวดประกวดอยู่ห้านาง <laughs> สาวตุ้มแก่ที่สุดนะคะ คนอื่นพี่สาวตุ้มไม่ทราบว่า เจ้านายมีปฏิกิริยาอย่างไรหรือเปล่านะคะแต่ว่ากับพี่สาวตุ้มพี่สาวตุ้มสังเกตว่า เขา ทำไมถึงมาเดินวนเวียนจังสีจังสันเนาะนะคะก็มารอลุ้นกันว่าพี่สาวตุ้มจะได้บรรจุไหมวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะแล้วเหตุการณ์ตอนต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าระหว่างสาวตุ้มบ้านตำแย กับเจ้าของโรงแรมแอมบาสเดอร์นะคะที่ได้รับรางวัลห้าปีซ้อนอ่ารางวัลอ่าโรงแรม สะอาดดีเด่นสวยงามอะไรทำนองนี้นะคะเขาจะได้ติดต่อกันมาห้าปีซึ่งสาวตุ้มก็จะมีความกดดันว่าเราไปทำงานที่นั่น ปีนี้เขาจะได้รางวัลไหมเขาจะอะไรไหมนะเราก็หวั่นใจว่าอืมเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไปในทางที่ดีขึ้นมันก็เป็นโชคดีของเรานะที่เราเข้าไปในทีมนั้นแล้วมันอะไรดีขึ้นที่สำคัญคือจะเอาเราหรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีเขาหลุดรางวัลเนี่ยมันก็นะพี่สาวตุ้มก็ยังไม่ทราบคลิปนี้นะคะพี่สาวตุ้มก็จะมาเล่าให้ฟัง คร่าวๆแบบนี้แหละนะคะ ยังไม่เจาะรายละเอียดทีเดียวใครสนใจอยากจะฟังเรื่องอะไรนะคะก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปขอบคุณที่เข้ามาติดตามชม การพูดคุยของพี่สาวตุ้มในลักษณะว่าประสบการณ์การทำงานนะคะการทำงาน โรงแรมนะคะเป็นเป็นสาวรูมเมทนะคะที่ ไม่เคยทำงานประเภทนี้มาก่อนนะพี่สาวตุ้มเคยทำงานเป็น reception ของ โรงแรมแถวสุขุมวิทอะนะคะสุขุมวิทซอยสี่แล้วก็ทำงานเป็น เจ้าหน้าที่ พนักงาน ห้องออกกำลังกายที่โรงแรมอโนมาโฮเทลหรือสวิตโฮเทลที่อยู่ตรงราชประสงค์นะคะเพราะว่าพี่สาวตุ้มเรียนจบเอกพละมาเนาะก็มีความรู้เรื่องการออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะคะการใช้เครื่องมือในการออกกำลังกายห้องฟิตเนสนะคะ แล้วก็เคยเป็นครูสอนพละอย่างเงี้ยนะคะส่วนการทำงานโรงแรมเนี้ยงานบริการด้านเนี้ยเพิ่งจะเป็นการทำงานครั้งแรกนะคะแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับคลิปนี้พี่สาวตุ้มก็ฝากเอาไว้นะคะถ้าใครอยากทราบเรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะใต้คลิปใครที่เข้ามาชมแล้วถ้าชอบใจก็กดเลิฟให้พี่สาวตุ้มด้วยนะคะก็พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะคลิปนี้พี่สาวตุ้มก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่นาทียี่สิบห้านาทีก็จากการตัดต่อแล้วก็อะไรพวกนี้นะคะก็จะเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันเป็นคลิปแรกที่พี่สาวตุ้มมาพูดแบบนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิป รูปภาพอะไรต่างๆแต่จริงๆอ่ะพี่สาวตุ้มอ่ะคิดจะทำคลิปแบบนี้มานานแล้วแหละแต่ยังไม่มีโอกาสอันนี้เป็นคลิปแรกนะคะอาจจะยังไม่ หรูหรา <laughs> อาจจะยังไม่สนุกสนานเท่าไหร่คลิปต่อๆไปพี่สาวตุ้มจะปรับปรุงแล้วก็พยายามนำเสนอให้สนุกสนานกว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้พี่สาวตุ้มด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่สาวตุ้มที่จะตามมานะคะขอเชิญเพื่อนๆมีความสุขกับการชมคลิปของพี่สาวตุ้มได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>